าวะฝนที่ตกมากขึ้นนะคะทำให้ก็จะเห็นภาพของการ turnaround ของกำไรในปี 2567 ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าตัว CKP เนี่ยก็ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่เน้น trading ตามช่วงฤดูกาลนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยช่วงที่ peak ของ CKP เลยเนี่ยมันจะเป็นช่วงไตรมาส 3 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงที่เป็นจังหวะที่ทยอยเข้าสะสม แล้วก็เน้น trading ช่วงสั้นๆ ตามรอบผลประกอบการของ CKP ได้นะคะ ส่วนภาพระยะยาวของ CKP นะคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของกำลังการผลิตเขาเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันก็จะเหลือโครงการใหญ่อีก1โครงการนะคะ ที่จะรอทยอย COD เข้ามา แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงสั้นๆนะปี 2 ปีนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำหลวงพระบางก็จะเข้ามาประมาณปี 2573 อาจจะยังต้องรออีกสักระยะหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐานก็เน้นเรื่องของการ trading ช่วงสั้นๆไปก่อนค่ะ